จังหวัดอุทัยธานี น่าสงสารยายอยู่บ้านหวาดระแวง หลานวัย 28 ปีเมายา แกะรถออกเป็นชิ้นส่วน ล้างบ้าง ซ่อมบ้าง ได้รับความเสียหายหนัก เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ที่สถานีตำรวจภูธรลานสัก ได้รับแจ้งจากคุณยายให้มาช่วยจับหลานที่มีอาการคุ้มคลั่งไปบำบัดหน่อย เนื่องจากทางญาติไม่ไหวแล้ว หลังจากที่ได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจป้อมดินแดง ก็รีบรุดไปอย่างที่เกิดเหตุ พร้อมกับรอกำลังเสริมจากชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ และกำนันตำบลทุ่งนางาม ไปพร้อมกับอุปกรณ์เหล็กง่าม ยังบ้านของชายหนุ่มที่ชื่อว่านายแจ็ค อายุ 28 ปี อยู่ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ที่มีอาการคุ้มคลั่ง แต่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าไป ขณะนั้นชายหนุ่มกำลังยืนล้างรถจักรยานยนต์ ถอดชิ้นส่วนออกมาล้าง กระจัดกระจายเต็มไปหมด ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ได้ตะโกนเรียกชื่อ แจ็ค เพื่อให้นายแจ็คนั้นได้มีการพูดโต้ตอบกลับมา และก็ทำการพูดคุยกับนายแจ็ค โดยนายแจ็คไม่มีท่าทีที่จะขัดขืน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ถามนายแจ็คว่าได้เสพยาไหม นายแจ็คบอกเพิ่งเสพมา1เม็ด เหลืออีก1เม็ด พร้อมกับพาเจ้าหน้าที่ไปดูที่ซ่อนยาที่อยู่ภายในบ้าน โดยที่ไม่มีทีท่า จะขัดขืนแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวนายแจ็คไปรักษาอาการบำบัดตามกระบวนการต่อไป ล่าสุดได้สอบถามยายของนายแจ็คชื่อว่ายายจำเนียนอายุ 65 ปี ได้เล่าให้ฟังอย่างน่าสงสารว่ายายก็แก่แล้วทุกวันนี้หวังจะให้หลานเป็นคนดี หวังว่ายายแก่เฒ่าหลานก็จะดูแลยายได้ แต่ทุกวันนี้ยายอยู่บ้านแบบหวาดระแวง กลัวหลานจะคุ้มคลั่ง มาจะทำร้ายยายวันไหนก็ไม่รู้ หากเงินคนแก่ยายออก หลานก็เอาไปกด แล้วก็เอาไปซื้อยามาเสพ หากเสพมากๆก็จะมีอาการอย่างที่เห็น ชอบไปงัดแงะรถจักรยานยนต์ออกมาทีละชิ้น จนได้รับความเสียหายหมด บางครั้งอารมณ์ไม่ดีก็ขู่ว่ายายเป็นประจำ ครั้งนี้ยายก็รักหลาน วอนเจ้าหน้าที่ให้ช่วยนำหลานยายไปรักษาดังกล่าว
เห็นว่าวันนี้คุ้มข้างอะคุ้มข้างยังไง
ก็ ห้ามไม่ได้เลย ก็มาลื้อรถ นะรถหลานนี่คันนึงนะลื้อหมดรถแม่เขานี่กระบะเขาก็จะเอาไปลื้อแล้วก็รถเครื่องแม่เขานี่ก็จะเอาไปลื้ออันนี้ไม่ให้ลื้อ
รื้อรถยังไงเขารื้อรถยังไงคุณป้า
ก็เดี๋ยวไปดูเลยหมดเลยแทนเครื่องของป้าก็ลื้อคันนึงแล้ว
อ๋อ รื้อทิ้งเฉยๆเหรอคุณป้า
ลื้อซ่อมใหม่รถดีๆรถป้าใหม่ๆเนี่ยมันลื้อหมด
อ๋อ
ลื้อก็ทำใหม่แม่นี่จะมาเอาของแม่เขาแม่เขาไม่เอาไปซ่อนหนูหมด
อ๋อค่ะ อ้าวแล้วคุณป้าคะแล้วเขามีพฤติกรรม เสพยาไหมคุณป้า
เขาเงินเดือนคนแก่ออกทิ้งเขาจะมีเงินบอกป้าไม่มีแก่แล้วทำเงินไม่ได้ลูกก็นี่เขาก็เงินแก่ออกทิ้งเขาก็ไปจะไปกด
อืม กดทำอะไรอะ
เงินเอาไปซื้อยาที่ บอกยายก็แก่แล้วเนาะ
อืมอืม ค่ะแล้วคุณป้าอยู่อย่างหวาดระแวงไหมคะทุกวันนี้
หวาดระแวงลูกระวังลูกมันตาเขานี่เอาไปได้เลยเมื่อกี้นี้ไปห้าม
อืม
เดี๋ยววันนี้ต้องมีการตายกันมั่งอะไร
อ๋อเขาพูดเหรอคะ
กัน ใช่ก็
แล้วตอนนี้แกรู้สติไหมคะ
คงจะไม่รู้เท่าไหร่ครับเดิมทีจะชวนไปฉีดยาในไร่นี่เขาฉีดยาในสวนนี้เขาฉีดน้ำเปล่านะฉีดหมดข้ามก็ไม่ได้
อืม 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 อืม
แล้วเราก็ต้องถามแม่หนูฉีดเสร็จยังแล้ว
อืม
โอ้ยอีก7 วันถึงฉีดแต่มันฉีดน้ำเปล่าให้เรา
อ๋อแล้วก็อายุประมาณเท่าไหร่คุณป้า
ก็30เท่าไหร่นะ30
อืม อยู่อย่างหวาดระแวงเนาะคุณป้าทุกวันเนี้ย
อยู่อย่างหวาดระแวงลูกเขาไปคุกต้อง2-3 หนแล้วนะลูก
อืม แล้วก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยยังไงดีคะคุณป้า
ก็อยากจะช่วยให้เอาไปรักษาให้มันหายเพื่อมันจะมีโอกาสหาย
อืม
ยายก็แก่แล้วยายก็อยากจะให้มัน
อืม อืม
หายแล้วจะได้ดูแลยาย ได้
อ๋อค่ะ ทุกวันนี้ก็อยู่กันกี่คน
อยู่เนี่ย
อืม
ตายาย3 คนนี่เนี่ยก็จะอาศัยเขามั่งก็อาศัยไม่ได้
อ๋อ อืมค่ะค่ะ
นิว24 ภาวินีศรีอนันต์ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน